สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาอธิบายภาษาเหนือนะครับ หรือว่าคำเมืองนะครับ ในเพลงที่ผมกำลังเล่นอยู่นี้นะครับ ชื่อว่าเพลงน้อยหน่อยนะครับ
น้อยน้อยน้อยหัวใจมันโดนสต๊อกทันใดเมื่อตัวเตียวเข้ามา ตัวยังมาน่าฮักแต่ว่าใจเปิ้นปอในเปิ้นตึงหุ่มเปิ้นตึงหุ่มแต่นาเสียดายที่ว่าตัวมากับไผเขาคนนั้นก็คงเป็นคนหูใจถึงได้เตียวกับมือ
ก็มาดูกันเลยครับว่ามันมีศัพท์คำว่าอะไรบ้างนะครับ เพราะมันค่อนข้างจะเป็นเพลงที่ใช้ศัพท์ค่อนข้างจะลึกมากนะครับอ่ะมาเริ่มดูกันเลยนะฮะ
น้อยน้อยน้อยหัวใจมันโดนสต๊อกทันใด
หัวใจเป็นโดนสต๊อกทันใดคำว่าสต๊อกนะครับ หมายถึงกระชากนะครับคำว่าสต๊อกหมายถึงกระชากนะครับ หัวใจพี่โดนกระชากทันใดนะครับ
เมื่อตัวเตียวเข้ามา
เมื่อเธอเดินเข้ามา
ตัวยังมาน่าฮักแต่ว่าใจเปิ้นปอใน
อ่ะตรงนี้ตัวยังมาน่าฮักแต่ว่าคือเธอทำไมน่ารักจังเลยนะครับ ใจของพี่เนี่ยละลายนะครับ ใจเปิ้ลปอไหนคือใจของพี่เนี่ยจนละลายไปละ ใจของพี่ละลายเลยนะคือเธอน่ารักเกินไปจนใจของฉันละลายไปละนะฮะ
มันตึงหุ่มมันตึงหุ่มแต่นา
เปิ้ลตึงหุมเปิ้ลตึงหุมแต่นา หมายความว่าอ่าเนี่ยฉันเนี่ยต้องชอบชอบมากๆเลยนะชอบจริงๆนะ
เสียดายที่ว่าตัวมากับไผ
เสียดายที่ว่าน้องอ่ะมากับใครอ่า <laughs> คือชอบอ่าชอบมากๆเลยแต่เสียดายที่น้องมากับใครก็ไม่รู้
เขาคนนั้นก็คงเป็นคนหูใจถึงได้เตียวกับมือ
เขาคนนั้นก็คงเป็นคนรู้ใจถึงได้เดินจับมือโอ้ยทำไม <laughs>
ก็เลยต้องยุ่มตา
ก็เลยต้องหลับตาปีเลยฮะต้องเลยต้องหลับตาปีเลยพยายามหลับตาปีเลยยุ้มยุ้มตานะครับยุ้มตาก็คืออย่างเงี้ยยุ้มตาคือหลับตาแบบแบบให้มันเห็นเป็นตั้งใจหลับตาแบบแรงๆอ่ะเอออย่างเงี้ยยุ้มตา
ไว้ลองปิกมายืนตีเก่า
ไว้หลังปิกมายืนตี้เก่าหมายความว่าอ่ากลับหลังหันอย่างรวดเร็วครับ วาย คือคืออย่างเงี้ยกลับหลังเนี่ย หวายหลังกลับมายืนที่เก่ากับคือกลับหลังมายืนที่เดิมดีกว่า ก็ไม่กล้ามองละอย่างเงี้ย หวายหลังปิ๊กมายืนที่เก่า
อยู่ในสถานะคนฮักเมา เต้าอี้ก็พอ
อยู่ในสถานะคนแอบชอบเหมือนเดิมนั่นแหละดีละนะครับอยู่ในสถานะของคนที่แอบชอบก็พอนะครับ
ความน่าฮักตัวมาสะตกใจ
ความน่ารักของน้องเนี่ยมันเข้ามากระชากหัวใจ ของพี่
อย่าให้ควรในเปิ้นมันบ่สั่น
ทำให้เครื่องใน <laughs> อันนี้ใช้คำว่าครัวในก็คือเครื่องในก็คือพวกตับไตไส้พุงทุกอย่างนะครับครัวในก็คืออย่างเงี้ยฮะครัวในคือตับไตไส้พุงทุกอย่างเนี่ย มันไม่ขยับเขยื้อนเลยนะเพราะว่าตับไตไส้พุงเราเวลามันทำงานมันจะขยับใช่ไหมแต่ พอเห็นความสวยของน้องปุ๊บเนี่ย ครัวในบะสั่นเลยนะครับคือ หยุดทำงานหมดเลยนะครับเครื่องในของเราเนี่ยหยุดทำงานหมดเลยนะครับสวยไม่สวยไม่รู้ครับแต่เครื่องในหยุดทำงานหมดเลยนะฮะ
เมาจะล็อกน้องตัวไปวันๆก็เอาละบอ
เมากะล็อกน่องตัวไปวันๆเนี่ยเมาก็คืออ ชอบ เมาก็คือหลงนะครับหลงรักในกะล็อกน่องกะล็อกน่องก็คือตรงนี้ฮะนี่ ตรงนี้ฮะนี่กะล็อกน่อง เวลาผู้หญิงเนี่ยเวลาเดินไปเนี่ยมันจะเป็นขาขาวๆตรงน่องนะครับ เออเขาเรียกว่ากะล็อกน่องนะครับคือผู้ชายเนี่ย แอบรักตรงกะล็อกน่องตรงเนี้ย <laughs> เออเมาฮักกะล็อกน่องนะครับคือแอบชอบตรง กะล็อกน่องคือน่องของน้องเนี่ย พี่ก็พอใจละนะฮะ
สุดใดในเต้ารักเมาแฟนเปิ้ลสุดใดในเกินแฟนเปิ้ลมันรักพอ
สุขใดไหนเท่ารักเมาแฟนเปิ้ลคือ ก็สุขใดไหนจะเท่าคือแอบ แอบหลงรักแฟนคนอื่นอย่างเงี้ยฮะคือเห็นเข้ามากับแฟนเราก็เออว่ะ หลงรักแฟนเขาอย่างเงี้ยเออแฟนเขาน่ารักดีนะอย่างเงี้ยแอบมองแอบชอบอย่างเงี้ยฮะ
โอ้ยนอโอ้ยนอ คนงามมาสะตกใจ
คนงามมากระชากหัวใจ
โอ้ยปะคนงามเมื่อใดก็มีแฟนแล้วเอี้ยจะไปซอกจีบไผที่ไหนก็หน้าบันเราเหียเอี้ย
หน้าคำว่าจะเซาะจีบใครที่ไหนคือจะไป จะไป หาจีบหญิงที่ไหนเนี่ย ตัวเองก็หน้าตาไม่ดีนะครับหน้าหน้าบันเรานี่คือไม่หล่อนะครับ หน้าบันเราเหี่ยเอี้ยคือหน้าไม่หล่อนะฮะ ประมาณนี้ฮะ
เรียกพอล้อ
ฟังเพลงนะฮะ
เข้าไปหาจุด อ้าว น้อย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 นี่น้อยนี่น้อยนี่น้อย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 นี่น้อยนี่น้อยนี่น้อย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 นี่น้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อย น้อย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 นี่น้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อย น้อยน้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อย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 นี่น้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อย
หวังว่าคลิปนี้ก็ จะทำให้คุณเข้าใจภาษาเหนือได้ลึกขึ้น
ก็เลยต้องยุงตา
นะครับ
วายลังปิกมายืนตีเก่าอยู่ในสถานะคนเมา
สวัสดีครับ
ตัวอีกระปอ